ยานสนังกตาพุทธาเยตวามาลังสวาหนังจตุสัจจังสพังรสังเยปิวิงสุนราชปาทันหังกราชโยพุทธาอัตเวสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมาตะเกเตมุนิสลาติเตปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังกุเลสัพพคุณากโลหัตเยเมอนุรุตโตสาลีปุตโตยถาทิเนโกตัญโยเปติภาคาสมิงโมกัลลาโนจวามเกตากิเลสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกาสโพจะมหานาโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสโตเปติภาคาสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิพงขวกุมารกาสโพเถโรมเหสีเจตวันทโกโสไมหังวัฒเนเนจังปฏิทาติคุณากโรปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทเสวเนเทราปัญจอิเมชาตานาราเตติลกามมเสสาสิติมหาเทราวิจิตาจินสาวกาเอเตสิติมหาเทราจิตวันโตจิโนรสาชลันตาสีลเตเทนะอังคมังเกสุสันติตารตนังปุระโตอาจิตากิเนเมตตุตกังทชากังปัญจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลตังขันธโมลปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสจทนังอาสิเสตาปากาลสันติตาจินานา นาวรสังโยตาชาตาปากาลลังคตาวาตวิตาติสัญจาตาภาหิราชาตุปัตตวาอเสสาวินยังยันตุอนันตจินเตชะสาวสโตเมสเกเจนะสทาสัมพุทธปัญจเลจินปัญจลมาทังวิวิหารันตังมหิตเลตถาปาเลตุมังสัพเพเต มหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุโภโตสุลาโคทินานุภาเวนะจิตุปัฏฐวธรรมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิทินพันธเลติ